หากพูดถึงชาวจีนโพ้นทะเลคงไม่มีที่ไหนสะท้อนภาพของพวกเขาได้ดีไปกว่าสองไชน่าทาวน์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เยาวราชกรุงเทพประเทศไทย และไชน่าทาวน์ที่สิงคโปร์ ทั้งคู่ต่างเป็นชุมชน ผู้คนที่มาจากแผ่นดินใหญ่ มาสร้างชีวิตใหม่ในต่างแดน แต่แม้ว่าทั้งสองจะเกิดจากรากเหง้าเดียวกัน พวกเขาเติบโตขึ้นมาจากเส้นทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง วันนี้เรามาดูการพูดถึงของความคิดเห็นต่างชาตินะครับ พูดถึงบรรยากาศที่แตกต่าง ความโดดเด่นโด่งดัง และเอกลักษณ์ของไชน่าทาวน์ทั้งทางฝั่งเมืองไทยและก็สิงคโปร์ ซึ่งก็เรียกได้ว่านับเป็นสองสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไชน่าทาวน์ที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในอาเซียนแล้วนะครับ ในมุมมองของนักท่องเที่ยวนักเดินทางก็เลือกกันอยู่สองที่นี่แหละครับไชน่าทาวน์ที่สิงคโปร์หรือจะไปที่เมืองไทยดี โดยมีความเห็นนะครับบอกว่าถ้าเป็นความยิ่งใหญ่และชื่อเสียงในสายตานักท่องเที่ยวต่างชาติ ต้องให้เยาวราชเฉือนๆกว่านิดหน่อยก็คือนำขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ ในแง่ที่ว่าเป็นราชาแห่งสตรีทฟู้ด โดยความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนแรกครับเขาบอกว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่รักในการกินรักในการสัมผัสในเรื่องของอาหารที่แปลกใหม่ หรือว่าประสบการณ์ที่แปลกใหม่ในการทานอาหาร ไม่มีไชน่าทาวน์ที่ไหนเลยนะ ในโลกนี้เลยที่โดดเด่นไปมากกว่าเยาวราช นี่คือสวรรค์แห่งสตรีทฟู้ดที่เต็มไปด้วยของอร่อย คือถ้าเป็นคนที่อยู่ในแถบเอเชียอยู่แล้วก็จะนับว่าเป็นของอร่อยระดับตำนานเลยแหละ มีหลายๆเมนูที่เป็นที่จดจำอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ข้าวมันไก่หูฉลามเป็ดปักกิ่งบะหมี่เกี๊ยวโอ้โหพูดแล้วก็หิวนะครับท่านผู้ชม คือเขาก็บอกนะครับว่าแต่ถ้าเป็นในมุมมองของนักท่องเที่ยวตะวันตกสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งแปลกใหม่เลยนะ เป็นสิ่งใหม่ที่จะได้สัมผัส และด้วยความที่เป็นชื่อเสียงของประเทศไทยก็เหมือนกับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่การันตี ในแง่ของความเชี่ยวชาญทางด้านสตรีทฟู้ดไปในตัวด้วย เยาวราชยังได้รับการยอมรับจากมิชลินไกด์ซึ่งก็มอบรางวัลให้กับร้านอาหารริมถนนหลายแห่งเลย จุดนี้แหละจุดที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอาหารประเทศไทยก็จะได้ในส่วนนี้ไป เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่ต้องมาเยือนให้ได้ แต่ถ้าพูดถึงไชน่าทาวน์ของสิงคโปร์ สิงคโปร์จะไปในทางที่ว่ามีความเป็นในเรื่องของแหล่งวัฒนธรรมและมรดกโลกมากกว่า แม้ว่าสิงคโปร์จะไม่ได้มีรากเหง้าที่ผ่านมาอย่างยาวนาน แต่ความเป็นประวัติศาสตร์ในช่วงที่มีชาวจีนโพ้นทะเลเข้ามานั้นก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน เนื่องจากได้รับการอนุรักษ์และก็พัฒนาอย่างเป็นระบบมาก ก็เลยทำให้จะมีอาคารเก่าแก่ที่ได้รับการดูแลอยู่เสมอเลย อาคารเก่าแก่บางแห่งนี้ได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมด้วย เรื่องนี้ก็มีคนก็มาให้ความเห็นนะครับ ถ้าบอกว่าเรื่องของอาหาร ความเป็นร้านสตรีทฟู้ดเอาจริงๆนะในสิงคโปร์ก็แทบจะเป็นประเทศแรกในโลกเลยนะที่มีร้านอาหารสตรีทฟู้ดได้รับดาวมิชลิน มีหลายร้านเลยที่ตั้งอยู่ในศูนย์อาหารของไชน่าทาวน์แต่ในประเทศไทยอาจจะมีในเรื่องของความหลากหลายมากกว่า ก็เลยสามารถนำในเรื่องนี้ขึ้นไปได้ มีหลายๆร้านที่มีชื่อเสียงก็เลยเป็นที่ถูกพูดถึงมากกว่า ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าทว่าจากการเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติไชน่าทาวน์สิงคโปร์ดูเป็นระเบียบมากจนดูเป็นเหมือนกับไชน่าทาวน์อื่นๆที่มีความเป็นสากลนะนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึก คือได้รับการพัฒนาออกมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลย มันก็เลยดูอะไรเป็นทางการสักหน่อย คือไม่ต่างจากไชน่าทาวน์อื่นที่ผมรู้สึกนะ แต่เยาวราชไชน่าทาวน์ของไทยนี่คือเป็นเหมือนตลาดจีนแบบดั้งเดิมเลย ให้ความรู้สึกแบบดั้งเดิมได้มากกว่า และที่สำคัญอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในไชน่าทาวน์ของเมืองไทยเรียกได้ว่าเยาวราชเป็นไชน่าทาวน์ที่ไม่เคยหลับไหล ผมสังเกตว่าเยาวราชนั้นจะกินพื้นที่ไปในแนวยาว เป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นถนนแนวยาวออกไปเลย ตามแนวของถนนเยาวราชและก็ถนนข้างเคียงอยู่บ้าง แม้ว่าพื้นที่จะไม่ได้ขยายออกไปแบบกว้าง แต่เป็นในแนวยาวที่ยาวมากเลย แต่แนวถนนจะแคบๆและอัดไปด้วยร้านค้าเก่าแก่ผมชอบประมาณนี้แหละ รถเข็นขายอาหารแบบบ้านๆทั่วๆไป แล้วก็มีศาลเจ้าเก่าแก่ ทำให้เยาวราชมีชีวิตชีวาตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะช่วงค่ำที่กลายเป็นถนนสายสตรีทฟู้ดระดับโลกไปในตัวด้วย เอาจริงๆนะมันไม่ได้แค่ feel ของไชน่าทาวน์อย่างเดียว แต่เป็นถนนที่เป็นเรื่องของถนนสตรีทฟู้ดด้วยนะ นี่คือสิ่งที่เยาวราชทำได้อย่างชัดเจนมากกว่า แต่ไชน่าทาวน์สิงคโปร์เหมือนเป็นเมืองที่อยู่ในเมืองอีกที ไชน่าทาวน์ก็เป็นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นไชน่าทาวน์ มันเปรียบเสมือนว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในเมือง ก็คล้ายๆกับหลายๆประเทศทั่วโลกเลยที่มีไชน่าทาวน์แบบนี้เกิดขึ้น ถ้าพูดถึงในแง่ของขนาดไชน่าทาวน์ของสิงคโปร์จะเป็นในลักษณะกว้างขวาง แล้วก็เป็นระเบียบมากกว่าของกรุงเทพ จะครอบคลุมพื้นที่ที่เป็นในแนวกว้าง แบ่งออกเป็นหลายเขต มีถนนพาโกดาที่เป็นศูนย์กลางทางการค้าของที่ระลึก ถนนสมิธที่เป็นแหล่งอาหารคือก็จะมีแยกย่อยออกไปอะไรประมาณนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมอาจจะจำชื่อผิดไปบ้าง เพราะนั่นก็ผ่านมานานแล้ว แต่ก็พอจะพูดถึงความแตกต่างของทั้งสองที่ได้ จำได้ดีเลยว่าไชน่าทาวน์ของไทยนะออกเป็นแนวยาวเป็นถนนยาวออกไป แต่ว่าไชน่าทาวน์สิงคโปร์เป็นเมืองที่อยู่ในเมืองอีกที ขณะที่ความเห็นต่างครับเขาบอกว่าผมหลงไหลเยาวราชกรุงเทพมากกว่านะ เป็นความคึกคักปนความวุ่นวาย แต่นี่แหละคือเสน่ห์แบบเก่า แต่ดูสิงคโปร์สิ คุณคิดดูแล้วกันว่าไชน่าทาวน์ที่เป็นระเบียบและสะอาดตาขนาดนั้น มันสะอาดมากเลยนะ จนดูไม่เหมือนไชน่าทาวน์แล้ว เหมือนเป็นเมืองที่มีความเป็นจีนอยู่ในนั้นอีกทีเฉยๆ แต่สำหรับประเทศไทยหลายๆสถานที่เลยไม่ใช่แค่ไชน่าทาวน์ในเยาวราชอย่างเดียวนะ แต่มีอีกหลายๆที่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นชุมชนจีนเก่าแก่ที่ดูมีชีวิตชีวา ขณะที่บางท่านนะครับก็เล่าประสบการณ์นะครับ ชาวต่างชาติอีกคนบอกว่ามาเยาวราชเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเรื่อง plan เที่ยวเลย ผมรู้สึกว่ามาเยาวราชจะครบจบมากกว่าเมื่อไปเทียบกับไชน่าทาวน์ที่สิงคโปร์ เดินออกจาก เอ็ม อาร์ ที สะดวกสบายเหมือนกัน คุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาอีกจักรวาลหนึ่ง คุณจะเจอว่าเป็ดย่างร้านนี้อร่อยดี และก็เจอว่าเกี๊ยวกุ้งก็สุดยอดอยู่เหมือนกัน บรรยากาศเยาวราชเป็นแบบวุ่นวายจริงๆนะ แม้ว่าจะวุ่นวายแต่ก็เป็นความมีเสน่ห์ เป็นจีนแท้ๆที่ยังมีความไทยๆผสมอยู่ นี่คือสิ่งที่แตกต่างอีกส่วนหนึ่งด้วย การที่มีความไทยใส่เข้าไป นี่คือจุดที่ดึงดูดผู้คนได้อย่างแท้จริง มีคนเดินขวักไขว่ รถเข็นขายอาหารเรียงกันมากมาย เจอผู้คนถือถุงพลาสติกเต็มไม้เต็มมือเต็มไปด้วยอาหารมากมายเต็มไปหมดแบบนี้แหละ ไม่ค่อยเจอในสิงคโปร์สักเท่าไหร่นะ คืออาจจะเป็นเพราะปัจจัยจากการที่ค่าอาหารในไทย ค่าครองชีพนั้นถูกด้วย ซื้ออะไรก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ถือเต็มไม้เต็มมือแบบนั้นวิบวับเต็มถนน ส่วนพวกเราเองนักท่องเที่ยวตอนแรกนะ ก็เดินงงๆอยู่เหมือนกันว่าไม่รู้จะแวะร้านไหนดีเพราะร้านเยอะเหลือเกิน ไฮไลท์ของเยาวราชแน่นอนว่าคือของกิน ที่นี่เปรียบเสมือนเป็นเมกะแห่งสตรีทฟู้ดไม่ใช่แค่ของไทย แต่เป็นเมนูระดับโลกก็มีด้วยเช่นกัน ที่นี่มีทุกอย่างที่คุณอยากจะกินเลย ผมต้องบอกอย่างนั้น บางทีคุณไม่รู้ว่าจะอยากกินอะไร แต่คุณจะเจอกับของที่กินเข้าไปแล้วอร่อยเฉย โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าในกรุงเทพนั้นแตกต่างจากสิงคโปร์ตรงที่มีความวุ่นวายแต่ก็อบอุ่น ถ้าจะเปรียบให้เห็นภาพก็เหมือนคุณไปที่บ้านที่มีคนทำอาหารมากมายเต็มไปหมดเลย อาจจะมีใครสักคนนั่งดูทีวีเสียงดังอยู่บ้าง มีคนวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็มีใครสักคนนั่งจิบชาอยู่มุมห้อง คือมีหลากหลายวิถีชีวิตมากเลย ในถนนเส้นเดียว ที่เนี่ยมีชีวิตชีวาแล้วอึกทึกมากกว่าสิงคโปร์ แต่นี่คือความมีเสน่ห์ในแบบที่หาที่อื่นไม่ได้ ขณะที่บางคนบอกว่าไชน่าทาวน์สิงคโปร์ครับ เป็นไชน่าทาวน์ฉบับที่เป๊ะและ perfect มันเป็นขั้วตรงกันข้าม แม้ว่าจะมีพื้นฐานจากไชน่าทาวน์หลาย ๆ ประเทศที่มีอยู่ในทั่วโลก แต่สิงคโปร์นะทำได้มากกว่านั้นคุณก็ต้องพูดถึงด้านนี้ด้วย คุณคิดดูแล้วกันว่าจะมีไชน่าทาวน์สักกี่ที่ที่แบบว่าถนนสะอาดจนแบบว่ายังไงก็ดูแบบไร้ฝุ่นเลย เหมือนว่าทำความสะอาดกันทุกหนึ่งชั่วโมงอะไรแบบนั้นให้ความรู้สึกขนาดนั้น คนเดินไปเดินมาก็เป็นระเบียบมาก ไม่มีเสียงแตรรถไม่มีเสียงตะโกน feel คนละแบบกับเยาวราชเลย สิงคโปร์จะให้ความรู้สึกเรียบหรูจนรู้สึกว่าเหมือนหลุดมาในสิงคโปร์ที่มีไชน่าทาวน์จัดฉากขึ้นมาเหมือนอยู่ในภาพยนตร์อะไรแบบนั้น มันให้ความรู้สึกแบบนั้นมากกว่า คือคุณกำลังเดินอยู่ในสิงคโปร์อยู่ดี แล้วคุณก็มาเจอกับไชน่าทาวน์ที่เหมือนกับว่าเป็นฉากในภาพยนตร์ที่พาคุณเข้าไปดินแดนที่มีความเป็นจีนมากยิ่งขึ้น ผมเดินตามถนนเส้นไชน่าทาวน์สิงคโปร์ตึกแถวสีพาสเทลเรียงกันเป็นระเบียบมีป้ายภาษาจีนติดไว้อย่างสวยงาม ไม่มีใครเดินชนกันเลยไม่มีเสียงพ่อค้าตะโกนขายของ แต่ว่ามันก็เป็นโลกตรงกันข้ามกันนะ หลายๆคนอาจจะหลงรักเยาวราชที่ประเทศไทยไปแล้ว ที่นั่นน่ะมีทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับสิงคโปร์เลย แต่สิงคโปร์ทุกอย่างดูสงบ สงบจนแบบแอบจะเกรงไชน่าทาวน์สิงคโปร์เนี่ยเหมือนเป็นลูกคนโตของตระกูลจีนที่เรียนจบจากฮาร์วาร์ดกลับบ้านมาใส่สูทเนียบเลย คือถ้าเปรียบเป็นคนไชน่าทาวน์สิงคโปร์ก็คือคนประมาณนี้แหละ คือบางทีพูดได้หลายภาษาด้วย ส่วนเยาวราชของประเทศไทยน่ะเหรอ นั่นน่ะเหมือนลูกคนกลางที่เปิดร้านสตรีทฟู้ดและทำมาหากินได้เก่งมากๆเก่งสุดๆไปเลย แต่ก็อาจจะมีเสียงดังไปหน่อย แต่ก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ผู้คนที่เข้ามาหานั้นเข้าถึงได้ง่ายกว่า ขณะที่ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าปัจจัยที่ทำให้ไชน่าทาวน์ในไทยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็จะได้รับความนิยมมากกว่าได้ เป็นที่ถูกพูดถึงมากกว่านั้นเป็นเพราะว่าไม่ได้แพงแบบสิงคโปร์ สิงคโปร์ไชน่าทาวน์นี่ก็ยังแพงอยู่นะ มีตึกเก่ามา renovate ใหม่สะอาดเนียบกริบ แต่ว่าร้านรวงร้านอาหารเนี่ยคือพยายามจะทำให้มันแพงขึ้นมาให้ได้ คาเฟ่สไตล์โมเดิร์นอะไรต่างๆ อาจจะดูดีจริงๆในยุคสมัยใหม่เป็นระบบระเบียบ แต่ก็มีราคาที่สูงเกินเอื้อมนะในบางที คุณไม่สามารถจะกินแหลกลานในแบบที่ไม่ต้องกังวลเงินในกระเป๋าแบบที่ทำในกรุงเทพประเทศไทยทำแบบนั้นไม่ได้หรอกในสิงคโปร์ คุณต้องดูเงินในกระเป๋าสักหน่อยนึงว่ามันหายไปเยอะแค่ไหนแล้ว เพราะว่าหลายๆอย่างมีราคาแพง เหมือนกับนำพาเราไปสู่ไชน่าทาวน์ที่แพงที่สุด และเกือบจะแพงที่สุดในโลกนี้เลย เพราะสิงคโปร์ขึ้นชื่อเรื่องของค่าครองชีพสูงเป็นระดับต้นๆของโลกอยู่แล้ว ซึ่งก็มีคนให้ความเห็นนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิงคโปร์น่ะมันไม่ต่างอะไรจากการที่เริ่มต้นจากย่านแรงงานสู่การเป็นย่านนักท่องเที่ยวระดับหรูนะ ถ้าย้อนกลับไปในอดีตไชน่าทาวน์สิงคโปร์เคยเป็นชุมชนของแรงงานอพยพมาก่อน มีห้องแถวเก่าๆเต็มไปด้วยผู้คนที่มาแสวงหาโอกาสในเมืองใหม่ ในยุคแรกๆเนี่ยมันต่างจากนี้มากเลย แต่ผมคิดว่าสิ่งนี้มันแสดงให้เห็นว่าเยาวราชของไทยยังรักษาความเป็นวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมได้มากกว่า ต่อให้คุณบอกว่าในสิงคโปร์นั้นสามารถรักษาตึกรามบ้านช่องอะไรต่างๆแบบดั้งเดิมไว้ได้แต่อย่างไรก็ตามนะ เอาจริงๆก่อนหน้านั้นเป็นห้องแถวเก่าๆ อาหารการกินอะไรต่างๆยังราคาถูกจับต้องได้อยู่เลย แต่พอเวลาเปลี่ยนไป รัฐบาลสิงคโปร์เองเข้ามาพัฒนาที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไปแล้ว อาคารเก่าๆถูกบูรณะใหม่ถนนสะอาดสะอ้านดูดีมาก ร้านอาหารที่เคยขายอาหารราคาถูก กลายเป็นว่าถูกแทนด้วยร้านที่แพงขึ้นหรูขึ้น สตรีทฟู้ดที่เคยเข้าถึงง่ายกลายเป็นอาหารที่ต้องเข้าคิวต่อคิวกันล่วงหน้า ก็ร้านดังๆที่หลายๆคนพูดถึงนั่นแหละ วันนี้ถ้าคุณเดินไปในไชน่าทาวน์สิงคโปร์คุณจะพบกับข้าวมันไก่มิชลินสตาร์ราคา แปด ดอลลาร์ ซึ่งก็ตีเป็นเงินไทยนะครับ แปด ดอลลาร์สิงคโปร์ประมาณ สองร้อย บาท ไหนจะร้านติ่มซำอีกที่ราคาจานละเกือบ ห้าร้อย บาท ซึ่งก็แพงกว่าข้าวหน้าเป็ดที่เยาวราชเกือบ ห้า เท่า แต่ทีนี้นะครับความเห็นของท่านนี้ก็พูดถึงเยาวราชในประเทศไทยนะครับเขาก็บอกว่าเยาวราชยังคงรักษาความเป็นอาณาจักรสตรีทฟู้ดและก็รักษาความดั้งเดิมในแบบที่ดั้งเดิมตั้งแต่ต้นยังคงอยู่ให้เห็นได้อย่างชัดเจนมากกว่าโดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากนัก ที่เยาวราชคุณสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาในราคา ห้าสิบ บาทได้อยู่ ข้าวหมูแดงจานโตราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท อาหารมิชลินฟู้ดหลายอย่างอาจจะมีราคาที่สูงหน่อยนะแต่โดยรวมเยาวราชยังเป็นแหล่งอาหารที่อร่อยที่ยังราคาจับต้องได้อยู่ ความแตกต่างยังมีนัยสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเยาวราชยังคงความเป็นของประเทศไทยอยู่บ้าง ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบจีนเสมอไป จะต้องมีความเป็นจีนแบบแน่นๆอย่างเดียวไม่ใช่ ความเป็นไทยที่แฝงอยู่ในเยาวราชนั่นคือสถานที่ที่ทำให้คนท้องถิ่นมากินข้าวกันได้ทุกวัน ในขณะที่ไชน่าทาวน์สิงคโปร์กำลังกลายเป็นของนักท่องเที่ยวมากกว่าที่จะเป็นของคนในท้องถิ่น คุณสังเกตได้เลยว่าในเยาวราชไชน่าทาวน์ที่เรียกว่าไชน่าทาวน์ในประเทศไทยคนไทยก็ยังออกมากินข้าวออกมาใช้ชีวิตเหมือนเป็นชีวิตประจำวันของคนไทย เป็นของเมืองไทยเหมือนอยู่ดั้งเดิมอยู่อย่างนั้นเป็นวิถีชีวิตในแบบเมืองไทยอยู่แบบนั้น แต่ไชน่าทาวน์สิงคโปร์ต้องยอมรับตามตรงว่าถูกพัฒนาเติมเต็มไปด้วยความเป็นของนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น คุณถามคนท้องถิ่นแล้วกันว่าจะมีสักกี่คนกันเชียวที่ไปกินข้าวอยู่ไชน่าทาวน์หรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ในไชน่าทาวน์ถ้าไม่ได้ทำงานอยู่ที่นั่นนะนะ คือบางทีราคาคนในสิงคโปร์เองก็ยังต้องคิดหนักก่อนที่จะเข้ามาใช้จ่ายในไชน่าทาวน์สิงคโปร์เลยแต่สำหรับเยาวราชไชน่าทาวน์ประเทศไทยไม่ได้เป็นแบบนั้น มันไม่ได้มีราคาแพงและคนในท้องถิ่นคนในพื้นที่ คนไทยก็ยังมาใช้ชีวิตมากินข้าวจับจ่ายใช้สอยในเยาวราชอยู่เหมือนเดิม ลืมบอกไปนะครับว่าความเห็นนี้นี่คือชาวสิงคโปร์นะครับแล้วก็มีความเห็นอื่นๆเข้ามาตอบกลับกันด้วยนะครับเขารู้สึกว่าไชน่าทาวน์ของเขาเนี่ยก็แพงขึ้นไปจริงๆนะจากแต่ก่อนนะครับมันเข้าถึงได้และคนในพื้นที่ก็เข้าไปเยอะนะครับไปใช้ชีวิตอยู่ในไชน่าทาวน์ของเขาเยอะแต่ทุกวันนี้พอมันถูกสร้างขึ้นมาเป็นของนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นตอบโจทย์กับนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่านั่นคือราคาที่นักท่องเที่ยวอาจจะต้องจ่ายด้วยไชน่าทาวน์สิงคโปร์ของเราสะอาดกว่าปลอดภัยกว่ามีการบริหารจัดการที่เป็นระบบระเบียบแต่นั่นก็คือราคาที่ต้องจ่ายกับกับส่วนต่างที่แพงขึ้นแต่คำถามคือมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะสิไชน่าทาวน์ควรจะเป็นของคนในท้องถิ่นแบบที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแหละถูกต้องแล้ว ไชน่าทาวน์ในความหมายดั้งเดิมของคนสิงคโปร์ก็คือเป็นที่ที่ผู้คนมาอาศัยมาทำมาหากิน แต่ไชน่าทาวน์สิงคโปร์ทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่ที่ของแรงงานอพยพรุ่นใหม่อีกต่อไปแล้ว ที่นี่กลายเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองทางด้านของการท่องเที่ยวมากกว่าคนในพื้นที่ ในทางกลับกันผมชมประเทศไทยเลยนะว่าไชน่าทาวน์ของพวกเขายังคงเป็นพื้นที่ที่ชาวจีนในไทยยังใช้ชีวิตกันอย่างเป็นจริงเป็นจังใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจริงๆและคนไทยแท้ๆก็ยังมีส่วนร่วมในการใช้ชีวิตที่นั่นด้วย ที่นั่นยังคงเป็นตลาดที่พ่อค้าแม่ค้าเดินขายของกันขวักไขว่ เป็นที่ที่มีกลิ่นของอาหารเสียงของผู้คนที่ยังคงเป็นของแท้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกเติมเต็มจนกลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเท่านั้น ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าความแพงของสิงคโปร์เนี่ยก็ต้องแลกกับเสน่ห์ที่เปลี่ยนไป ท้ายที่สุดแล้วคุณจะเห็นได้เลยว่าไชน่าทาวน์สิงคโปร์อาจดูหรูหราสะอาดและก็เป็นระเบียบ แม้ว่านั่นคือสิ่งที่จะต้องแลกเราได้มาถึงสิ่งนั้นความดั้งเดิมของเราหายไปหมดเลยมันค่อยๆเลือนหายไปยกเว้นแต่บางอย่างที่พยายามอนุรักษ์ไว้ เยาวราชดูสับสนวุ่นวายแต่เต็มไปด้วยความมีเสน่ห์นั่นแหละคือความแตกต่าง ส่งท้ายก็ด้วยความเห็นสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าจริงๆไชน่าทาวน์เป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วโลกตั้งแต่ซานฟรานซิสโกลอนดอนจนไปถึงเมลเบิร์นแน่นอนว่าสิงคโปร์เหมือนกับที่เหล่านี้เป๊ะเลยแต่ถ้าหากพูดถึงที่ที่เป็นเอกลักษณ์มากที่สุดมีชีวิตชีวามากที่สุดมันจะหนีพ้นเยาวราชได้อย่างไรกันในความเห็นนี้เขาก็บอกว่าไชน่าทาวน์จากทั่วโลก มันจะมีความเป็น pattern มีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันอย่างเช่นประตูทางเข้าขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยลวดลายมังกรคล้ายๆกันมีร้านอาหารจีนโบราณมีวัดเก่าแก่มีถนนที่เต็มไปด้วยของที่ระลึกอะไรแบบนั้น ไชน่าทาวน์สิงคโปร์เป็นส่วนนั้นที่เหมือนเหมือนกับที่อื่นๆทุกอย่างที่นี่เป็นระเบียบสะอาดสะอ้านและก็คล้ายๆกับที่อื่นๆแต่ปัญหาก็คือผมรู้สึกว่าไชน่าทาวน์ถูกออกแบบมาให้เหมือนที่อื่นมากเกินไปทุกอย่างถูกจัดวางอย่างมีแบบแผนบางครั้งมันให้ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในฉากภาพยนตร์มากกว่าที่เป็นชุมชนที่มีคนใช้ชีวิตจริงๆผมคิดว่าส่วนนี้แหละคือทำให้สิงคโปร์ก็ไม่ได้ดูแตกต่างจากที่อื่นมากนักและทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เป็นความเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับหลายๆมุมมองก็มองต่างกันออกไปและท่านผู้ชมนะครับมองต่างในมุมไหนกันบ้างอย่าลืมมาแสดงความเห็นกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับยังมีอีกหลากหลายหัวข้อมาเล่ากันต่อในวันหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้เป็นเรื่องของไชน่าทาวน์ในไทยและสิงคโปร์ก็แสดงความเห็นกันได้อย่างอิสระเลยนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับชมครับ ฝากมุมซ้ายล่างของหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวๆเสื้อยืดเสื้อแขนยาวผ้าห่มเครื่องทำน้ำอุ่น ดีๆที่คุ้มกว่าไปหาเดินซื้อที่ห้างซะอีกนะครับ ก็ปรากฏขึ้นที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอแล้วก็สามารถดูได้นะครับ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ